ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็มาลงแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 11/7/68 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา ที่ได้คิดคำนวณมาให้ได้รับชมนะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเพียงเลขวิ่งนะครับ ต่อไปก็ มาฟังคำ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ทางช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ นำแนวทางมาให้ได้รับชม เหมือนเดิมนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับของ หวยลาวพัฒนา ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น สำหรับแนวทางตัวเลขก็มีวิธีการคิดคำนวณนะครับ ก็นำตัวเลข ที่ได้ก็ทำมาเป็น รูปแบบตารางตัวเลขนะครับ แล้วก็จับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวตามลำดับนะครับ สำหรับสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมา ให้ได้รับชมนะครับว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ 25/6/68 ออก 163 228 27/6/68 ออก 64 47 87 30/6/68 ออก 62 56 73 2/7/68 ออก 10 22 06 4/7/68 ออก 68 79 57 7/7/68 ออก 72 20 66 9/7/68 ออก 37 62 34 นะครับ ก็ตัวเลขถ้าไม่มาเบิ้ล ก็จะมาเลขพี่น้องนะครับ ส่วนวันที่ 11/7/68 ก็รอผลออกนะครับ ว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใด ซึ่งทางช่องเราก็ได้คิดคำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบตารางตัวเลขและก็เลข ที่อยู่นอกตารางนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำเลขนอกตารางมาจับกับสีส้ม หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะครับ เอาเลขนอกตารางเป็นเลข อย่างเช่นในงวดนี้เลขนอกตารางก็คือ เด่นวิ่งรูด 4 5 6 นะครับ แล้วก็มาจับกับสีส้ม ก็จะได้ชูคู่ชุดเองนะครับ หรือว่าจับเอาสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าไปที่ 62 นะครับ ถ้าจับเอานอกตารางแล้วก็สีส้มนะครับ ส่วนทางช่องเรานั้นก็จะจับสีน้ำเงินประกบสีส้มนะครับ เป็นหลักในตารางตัวเลขนะครับ สำหรับตารางตัวเลขก็มีเลข 2 เลข 1 เลข 7 นะครับ เป็นเลขวิ่งรูด แล้วก็ประกบคู่ด้วยสีส้มก็คือเลข 3 เลข 8 เลข 9 เลข 0 ส่วนเลขนอกตารางก็เป็น 4 5 6 นะครับ จับคู่ชุดเป็น 4 5 4 6 5 6 ถ้าเบิ้ลก็เป็น 4 4 5 5 6 6 นะครับ ต่อไปก็รับชมแนวทางตัวเลข คู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวตามลำดับนะครับ สำหรับหวยลาวชุด 2 ตัวในหลัก 2 ก็ตั้งแต่ 20 ถึง 29 นะครับ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ก็ตัดมาเหลือ 4 คู่ชุดคือ 29 28 20 21 ก็เน้นไปที่คู่ชุด 29 แล้วก็ 20 ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องของเราก็นำตัวเลขมาให้ได้รับชม ทุกจันทร์ พุธศุกร์นะครับ ทางช่อง YouTube วันพารวยตรงนี้ ก็เน้นไปที่ 29 แล้วก็ 20 นะครับสำหรับแนวทางคู่ชุด 2 ตัวหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 11/7/68 ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุด 2 ตัวในหลัก 1 นะครับ ก็จะมี 4 คู่ชุดที่ตัดออกมา วิ่งรูดในหลัก 1 ก็จะเป็น 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 ประมาณนี้นะครับ คู่ชุด 2 ตัวก็ตัดมาเหลือ 4 คู่ก็คือ 19 18 17 13 ตัดเหลือ 2 คู่ชุดก็คือ 18 แล้วก็ 13 เป็นคู่ชุดเน้นนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นทางและความบันเทิงนะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุด 2 ตัว ในหลัก 7 นะครับ ก็ตั้งแต่ 70 ถึง 79 นะครับ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะครับ ประมาณนี้ ก็ตัดมา 3 คู่ชุดก็เป็น 79 78 70 นะครับ ตัดเหลือคู่ชุดเดียวก็คือ 78 นะครับ สำหรับแนวทางก็ จับตัวเลขตามตารางตัวเลขนะครับ ที่ให้ไว้ช่วงต้นคลิปวิดีโอนะครับ ก็มารอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ต่อไปก็เป็น หวยลาวชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 4 คู่ชุด ก็มี 018 720 079 และก็ 328 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาที่ได้คิดคำนวณตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด 018 แล้วก็ 079 นะครับสำหรับแนวทางคู่ชุด 3 ตัว ต่อไปก็จะจับเป็นคู่ชุด 4 ตัวตามตารางตัวเลขนะครับ ก็คู่ชุด 3 ตัวก็จับไปแล้วนะครับ ก็มี 018 720 079 328 เน้นไปที่ 018 แล้วก็ 079 นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 4 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 11/7/68 ก็มี 2018 1720 7079 แล้วก็ 1328 ก็เน้นไปที่คู่ชุด 1720 แล้วก็ 7079 นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาก็นำมาให้ได้รับชมทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก่อนที่ตัวเลขจะออกทุกครั้งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 11/7/68 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการนำไปลุ้นรางวัลนะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณและก็สวัสดี